สำหรับท่านใดที่มาใหม่นะคะ ดอกไม้สดจะอยู่ด้านข้างเสาไฟนะคะ หมายเลข2ค่ะ หยิบดอกไม้ก่อนนะคะ แล้วเขียนชื่อสกุลที่โต๊ะหมายเลข3 ในพระแดงหนึ่งรอบนะคะ จากนั้นนำธูปไหว้ไปปักไว้ที่กระถางธูปหมายเลข5โพเงินโพทองนะคะ เสียบปัจจัยแล้วนำไปปักไว้ ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะคะสำหรับท่านใดที่มาแล้วในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านโชคดีสำหรับตัวเลขที่มีในถาดทุกถาดรวมถึงประทัดทุกหางที่ท่านเช่าบูชาจากทางวัดนะคะจะใส่เสื้อขาวนั่งแลกเงินอยู่ตรงนี้นะคะ ท่านใดที่ไม่ได้กดเงินสดมาก็สามารถมาโอนแลกเป็นเงินสดได้นะคะ เหมือนการกด ATM หรือท่านใดนะคะที่มีแบงค์500แบงค์พันรบกวนมาแลกก่อน ตามกองบุญต่างนะคะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งหน้าลานแดดก็จะร้อนนะคะ ไม่สามารถที่จะยืนอยู่ได้ในเวลานานๆนะคะนะด้านหน้าปู่นะคะ ตอนนี้เราเตรียมไปทางขึ้นอย่าถอดวางไว้นะคะ เพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปกันมานะคะ ไม่มีความสวยงาม เพราะว่ามีแต่รองเท้านะคะ เพื่อ ความสวยงามนะคะ รูปออกไปแล้วก็จะได้ให้ทุกท่านนั้นได้เห็นความสวยงามของ เมื่อวานก่อนนะคะ ก็จะมีน้องๆที่มากราบสักการะพ่อทองล้น ลืมกระเป๋าไว้ที่นี่แต่สำรองก็โชคดีนะคะ แต่ถ้าไม่มีท่านต้องหาอย่างแน่นอนนะ เมื่อวานนี้เราได้คืนให้กับเจ้าของไปเรียบร้อย